ขายบ้านสวนนะครับ นี่ห้องน้ำสองห้อง ห้องน้ำนอกบ้าน เนื้อที่สามร้อยแปดสิบวา บ้านสวย ตัวบ้านหลังนี้ ก็ก็ใหญ่นะครับตัว เมื่อกี้เป็นหลังบ้าน ตอนนี้เป็นหน้าบ้านแล้วนะครับ ติดถนนสี่เลน ถนนลำปางห้างฉัตรสายเก่า สามไร่แปดสิบวานี่รั้วล้อมรั้วคอนกรีตหมดเลยนะครับ บ้าน สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ เพราะว่าบ้านเป็น สี่ห้องนอน สามห้องน้ำ หนึ่งห้องใต้ดิน แล้วก็ มีห้องครัว ห้องครัวใหญ่อยู่ในบริเวณตัวในบ้าน และมีห้องครัวนอกบ้านตรง โรงรถตรงนี้นะฮะโรงรถเนี่ยจะมีห้องครัวอยู่ด้านหลัง ตัวบ้านจะทำด้วยปูน อิฐ อิฐมอญชั้นล่างจะทำเป็นลอฟ ข้างบนจะเป็นสี แต่ละห้องจะทำเป็นสี มีห้องสีเหลือง ห้องสีชมพู ห้องสีม่วง และห้องสีฟ้า ห้องนอนนะ และมีห้องใต้ดินด้วย ประตูหน้าบ้านจะเป็นรั้วเหล็ก สามารถเปิดออกได้ทั้งด้านข้าง แล้วก็ทั้งประตู เข้าออก นี่นะครับ เลขที่สี่สามแปด หมู่หนึ่ง ตำบลบ่อแฮ้ว อำเภอเมือง จังหวัด ลำปางนะครับ ติดถนนสี่เลนนะฮะ หน้ากว้างหน้าบ้านอยู่ที่ยี่สิบเมตร สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ราคา สิบห้า ล้านบาทนะครับ เพราะผนังด้านใน ฝั่งทิศตะวันตกนี่จะก่อด้วยอิฐ เอ่อ สองชั้น กันแดดนะครับ